ไม่ค่ะจริงๆอ่ะไม่ได้ซุกอยู่ด้วยกันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแหละ
อ่า
ไปไหนมาไหนด้วยกันมีโพสต์รูปแต่ก็ไม่มีใครคิดว่าเขาเป็นแฟนไง
อ่าอ่ะย้อนกลับไปความสัมพันธ์นี้มันเกิดขึ้นมายังไงบ้างกับผู้ชายคนนี้
อือฮึ อืมเจอกันในลิฟต์หน้าลิฟต์ เมื่อสี่ปีที่แล้ว
ใช่ครับ เจอกันในลิฟต์ครับพอดีผมกลับ
ขึ้นขยับไมค์ขึ้นมาหน่อยลูก
กี่ปีแล้ว
พอดีผมกลับจากทำงานครับแล้วแบบ
อ่ะ
อ่า
ขยับไมค์ขึ้นหน่อย
ตอนช่วงบ่ายสามแล้วเขาก็เดินมาบอกว่าพี่คะพี่คะมีคีย์การ์ดไหมอะไรเงี้ยครับ
เอาไมค์ขึ้นหน่อย
เอาอยู่อยู่
ครับผมแล้วก็เลยผมก็เป็นห่วงเขาว่า ต้องขึ้นไปชั้นผมก่อนแล้วผมจะเปิดบันไดหนีไฟอย่างเงี้ย
อืม
ถึงจะลงมาได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
เขาอยู่ชั้นเจ็ดผมอยู่ชั้นสิบสามผมก็เลยเดินลงมาส่งเขาและด้วยความเป็นห่วงเขาว่ากลัวเขาจะลืมคีย์การ์ดอีกครับ ตอนแรกไม่รู้ครับเพราะตอนนั้นหน้าสดมากครับ
ไม่รู้
ช็อต feel นี้
อ่ะแล้วตอนนั้นแล้วคือทำไมเราถึงแบบว่าต้องเป็นห่วงเขาขนาดนั้น
เดี๋ยว ไม่ต้องเดี๋ยวแม่ถือ
เออ
อะไรนะครับ
ทำไมเราต้องเป็นห่วงเขาขนาดนั้น
ไม่ได้แบบเพราะว่าด้วยผมเป็นคนที่แบบว่า เป็นห่วงเพื่อนครับเป็นห่วงแบบคนแบบที่ถึงเราไม่ได้รู้จักกันอะไรเงี้ยผมก็กลัวว่าเขาจะลืมคีย์การ์ดข้างหน้าอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เริ่มไปเริ่มตอนแรกเริ่มมาจากความห่วงใยครับพี่ความเป็นห่วง แล้วก็เลยคุยกันมาตลอดอะไรเงี้ยครับแล้วแบบเวลาผมก็ผมจะทำผ้าม่านครับแล้วจะไปในทั่วกรุงเทพเยอะๆอย่างเงี้ยครับพี่ ก็จะมีแบบว่าร้านนี้อร่อยตรงนี้อร่อยผมก็จะซื้อมาแล้วก็มาฝากเขา
ไว้หน้าล็อบบี้
ไว้หน้าล็อบบี้แล้วผมก็จะไลน์บอกเขาว่าอาหารตรงนี้นะอย่างเงี้ยครับ
อ่ะพี่ถามหน่อยว่าพี่ถามหน่อยว่าแค่ลืมการ์ดทำไมถึงต้องแลกไลน์อ่ะ
ก่อนที่จะไลน์บอกเขาทำไมได้คอน เออ
เขากลัวเขาเป็นห่วง
ใช่ครับ
กลัวว่าเอมี่จะลืมอีก
อืม
<coughs> เพราะว่าเป็นคนขี้ลืม
อ่า
อ๋อถ้าลืมก็ได้ไลน์ไปหาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เขาก็เหมือนกับประมาณว่าอาจจะถึงห้องปลอดภัยไหมวันนี้ลืมคีย์การ์ดหรือเปล่าอยากกินอะไรไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็จะเป็นอย่างนี้
อ่ะแล้วตอนนั้นที่เราเจอผู้ชายคนนี้เรารู้สึกยังไงบ้างปฏิกิริยา
รู้สึกเฉยๆรู้แค่ว่าอุ้ยไอ้นี่ทำไมมันใส่ทองเส้นใหญ่จังอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าขนาดแล้วแล้วเราแวบแวบเดียวแวบแวบแรกปิ๊งเอมมี่เลยไหมว่าชอบสนใจผู้หญิงคนนี้อะไร
ไม่ครับอย่างที่ผมบอกครับมันเริ่มจากความห่วงใยความเป็นห่วงครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเพราะว่าอยู่ตึกเดียวกัน
แล้วก็ พอคุยอย่างเงี้ยครับพอได้คุยกับเขาเงี้ยครับแล้วแบบว่า ก็เริ่มพอรู้แล้วว่าเขาเป็นเอมมี่ก็เลยแบบว่ามีแต่คน ทำร้ายเขามีแต่คนว่าเขาหลอกเขาอะไรเงี้ยผมก็เลยเป็นห่วงเขามันก็เริ่มมาจากตรงนั้นนะครับพี่
แล้วตอนไหนที่เริ่มคุยแล้วรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันต่างจากแค่เพื่อนร่วมคอนโด
ตอนไหนร่วมคอนโดก็ด้วยพอคุยกันไปอย่างเงี้ยครับด้วยความที่เขาเป็นคนดีครับเขาก็จะชวนผมทำบุญ
อ่า
ชวนผมทำความดีเป็นจิตอาสาอะไรพวกเนี้ยครับพี่ผมก็เลยทำให้แบบความรู้สึกผมมันมันมากกว่าเพื่อนครับ
อืม
คือเริ่มเริ่มเรื่องเนี่ยคือเขาก็อยากเจอเราปรากฏว่าช่วงนั้นเอมี่ก็คือดูดวงรับดูดวงเขาบอกเออมาดูดวงให้หน่อย
หลายอาชีพเนอะ
เออ
หนูก็เลยขึ้นไปดูดวงให้เขาบนห้อง
อ่าอ่า
แล้วทำอะไรกัน
ต้องอ่า
ดูดวง
ไม่
ดูดวงอย่างเดียวนะแน่ใจ
อะไม่ดูดวงเปิดอะไรเปิดอะไรเปิดไพ่หรือว่า
ไม่ดูเลขเจ็ดหลักเหมือนที่ดวงให้ฮันนี่เลย
เออ เออเอา
ดูดวงเลขเจ็ดหลักเอมมี่ก็
แล้วก็มันตรงครับพี่
ก็เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเคยมีเด็กเออเธอมีเด็กตามนะ
อืม
เดี๋ยวอยู่ดีค่ะก็ช่วงนั้นหนูว่าเราชื่ออะตอมนะเหมือนเหมือนเหมือนเด็กกุมารเลยแล้วก็บอกเฮ้ยรู้ได้ไงเพราะเขาเคยตั้งชื่อลูกว่าถ้าว่าถ้าวันหนึ่งเขามีลูกเขาจะตั้งชื่อลูกว่าอะตอมแล้วเขาก็ตกใจแล้วว่าหนูอยากได้ชุดทหารชุดตำรวจซื้อให้หน่อย แล้วอ่าปรากฏว่าเขาก็บอกว่าถ้ามีลูกเนี่ยเขาจะให้เป็นทหารเป็นตำรวจซึ่งเราไม่เคยคุยกันอะไรเรื่องส่วนตัวมาก่อน
ใช่ครับ
จนหนูบอกว่าเธอต้องทำพิธีสิแล้วเธออาจจะมีลูกก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนั้นเอมมี่ก็ไปดูอ่าดูดวงในรายการของพี่บุ๋มปนัดดาเขาก็ถามเอมมี่ว่า
ใช่ครับ
ดาราเดือนราศีอะไรจะมีลูกแล้วก็ผ่าดวงให้เขาก็คือราศีสิงห์เขาก็ไปรับวันที่เอมมี่ถ่ายรายการแล้วเขาก็เราก็บอกว่าจับมือเขาเนี่ยระวังจะมีลูกโดยไม่ตั้งใจนะ ก็คือแบบลูกมาโดยแบบอ่าแบบไม่ได้นัดหมายนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ครับ
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเราท้องอะไรประมาณเนี้ย
อะไรในวันที่เราจะขอเขาเป็นแฟนเราคิดไหมว่าเขาเป็นเอมมี่เขาจะยอมเป็นแฟนกับเราไหม
คิดครับพี่เพราะว่าด้วยความที่ผมเป็นคนธรรมดาครับแล้วก็ไม่หล่อไม่รวยคือเป็นคนบ้านๆเลยอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยผมก็คิดว่า ผมไม่คู่ควรกับเขาอะไรเงี้ยครับพี่แต่ก็
ใช่
เราเราเราเห็นภาพกลัวกลัวเห็นไหมกลัวพี่เอมมี่ไหมแบบว่าภาพลักษณ์เขาอาจจะดูแบบมีข่าวเยอะอะไรนู่นนี่นั่นเลย
เออ
ไม่ครับพี่มันมันเป็นห่วงห่วงใยมากกว่าครับ
พอได้รู้แสดงว่ารู้จักตัวตนจริงๆแล้ว
รู้ พอรู้จักตัวตนจริงๆเขาเป็นผู้หญิงที่แบบมีพลังบวกมากคิดดีทำดีหมดทุกอย่างครับผมไม่เคยเข้าวัดทำบุญไงครับเขาก็ชวนผมเข้าวัดทำบุญทุกอย่างเลยครับ
คือเขา
เป็นจิตอาสากับโกบอยด้วยครับ
เขาเคยหายไปหลายครั้งเขาเคยหายไปแล้วก็ทุกครั้งที่เจอกันเราก็ถามว่าทำไมชอบฟังเพลงอกหัก อืมทำไมต้องเปิดแต่เพลงนี้ทำไมทำไมชีวิตเธอมันลบจังทำไมไม่คิดในแง่บวกทำไมไม่ฟังเพลงบวกบวกอะไรอย่างเงี้ยแบบทำแบบฟังเพลงเหมือนแบบจะโดนทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่า เต๋าเป็นคนธรรมดาแบบสักวันหนึ่งเอมมี่ก็คงต้องทิ้งเต๋าไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะคือเขาจะพูดแบบนี้มาโดยตลอดระยะเวลาแบบสองสามปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ใช่ครับ
อืมแล้ววันที่ขอเป็นแฟนจำได้ไหมครับว่าวันไหน
วันที่เขามาง้อกลับจากพังงานเนี่ยค่ะเขามาทะเลป่ะอ่ะระนอง
กลับจากระนอง กลับมา
เดี๋ยว
กลับมาจากระนองเนี่ยครับ
วันไหนไปทำงานเหรอ
คือคือตอนนั้น
<laughs>
เดี๋ยวตอนนั้นคือทะเลาะกันหรือยังไงหรือเขามาง้อเอมมี่คือยังไง
อ่าคือด้วยความที่ทะมันไม่ได้ทะเลาะค่ะมันมีวันบางวันคือตอนที่เราที่เขายังไม่ได้จีบกันเนาะที่ไม่ได้คิดว่าจะเป็นแฟนกันเขาเดินลงมาจากคอนโดกับผู้หญิงสวยมาก อือหือแบบขาวสวยหมวยเลยแล้วก็บอกอุ้ยไอ้นี่ขี้เหร่มากแต่ทำไมมีแฟนสวยจังเราก็คิดแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
อ่าปรากฏเขาก็ไลน์มาหาเราว่าไม่ใช่แฟนอ่าฮะก็แบบ มันก็มีหลายครั้งที่ที่เจอแต่แบบเขาอยู่เห็นมาเห็นมาทีไรก็มีแต่กับผู้หญิงสวยๆมาทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบเราก็ไม่ได้คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบยอด follow แต่ละคนก็คือแบบล้านขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหนูก็
ไปรู้ได้ไงว่าว่า follow ขนาดไหน
ทำไมเราต้องไปเช็คขนาดนั้นเราไม่ได้
เออเช็คขนาดนั้นเออ
เรายังไม่ได้เป็นแฟนเขาเราแค่ไปดูดวง
ไม่ใช่คือเข้าใจไหมคือพอเห็นเขาเป็นอย่างเงี้ยพอเราดูดวงให้เขาแล้วเออเห็นเขาน่าสงสารด้วยนะว่าแบบเขาต้องทำบุญเขาต้องแบบรักคุณพ่อคุณแม่
ไม่ไม่ไม่พี่ถามแค่อย่างเดียวว่าทำไมเราต้องไปเช็คด้วยว่าผู้หญิงที่มา
เออผู้หญิงที่มากับเขาอ่ะเออ
ไม่ เราก็อยากรู้ไงตอนนั้นเออเราก็อยากรู้ไงว่าเออเขาเป็นใครทำไม
ตอนนั้นคิดว่าอะไร เราหึงหรือเราหวง
ไม่หึงมันก็เออก็แค่อยากรู้จักเขามากขึ้นเพราะว่าซื้อข้าวมาให้ทุกวันเลยหน้าล็อบบี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากรู้จักเขามากขึ้น
อ่า
อือหือเพราะว่าตอนนั้นเอมมี่เป็นช่วงที่ขาลงมากใส่ข้อเท้า อี เอ็ม แล้วมีคดีเยอะแล้วเป็นหนี้ไม่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบ ให้เงินมา
ช่วย support ด้วยเหรอ
ก็คือแบบเราก็เล่าเรื่องให้เขาฟังไงว่าเออแบบ คือเอาตรงๆใครที่มาจีบเราอะเราก็คิดแค่ว่า ไม่มีใครที่จะจริงจังกับเอมมี่หรอก
ไม่ไม่ ไม่ร้องได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวโดนว่าอีกเดี๋ยวโดนว่าอีก
คือแบบเราก็แค่มีความรู้สึกว่า เออกูใส่ข้อเท้า อี เอ็ม ใครมันจะมาจริงจังกับกูวะอะไรเงี้ยกูมีคดีเยอะมากใครมันจะมาจริงจังกับกูวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ปรากฏว่าเขาก็ไม่หายไปไหนนะเขาก็แบบ
เดี๋ยวโดนว่าอีก
เขาก็อยู่เขาก็แบบอะไรอย่างเงี้ยคือเขาดีกับเอมมี่มากแม้กระทั่งรู้ว่าเรามีลูกแล้วอะแล้วทำไมเขา เขายังไม่ไป
อืม
แล้วนี่เอมมี่คือเยอะมากเลยนะคะแล้วไม่มีแล้วมันคอมเมนต์แต่ละอย่างคือมันไม่ดีเลยทำไมเขายัง ยังอยู่กับเราเขาก็แค่บอกว่าเขาเป็นห่วง
ห่วงใย
เขาห่วงใยเราเขากลัวแบบเขาก็
มันเริ่มมาจากตรงนั้นครับแล้วก็
อืมเขาโกรธแทน
กลาย กลายเป็นความรักครับ
พี่ถามเอมี่เอมี่พิสูจน์ได้ไงว่าเขาไม่ได้หวังอ่ะหวังแค่ร่างกายเราเขาอยากจะดูแลเราเรารู้สึก
ลองใจเขาหลายครั้งพูดตรงๆก็คืออ่อยเขาหลายครั้ง
ลองใจ
อ่าโอเค
เราใจดีแล้ว
ก็คือลองใจเขาอะหลายครั้ง
อาทิเช่น
เคยให้เขาเข้ามาหาที่ห้องที่คอนโด เอมมี่อยากกินอันนี้ซื้อมาให้หน่อยได้ไหม เออเขาซื้อมาซื้อเสร็จเขาก็ไป อ่ะฮะบางทีหนูหนูก็จะอยู่กับพี่ๆมาถึงเขาก็มานั่งฟังเพลงเสร็จเขาก็กลับเขาไม่มีอะไรที่แบบ อยากจะบ้าบ้าอยากได้เราเลย
อ่าไม่ได้ถึงนี้ถึงตัว
อือหือ ไม่ไม่มีเลยค่ะเขาสุภาพมากถ้าแค่เอมมี่แซว อุ้ยใหญ่ปะความความเราทะลึ่ง
เอมมี่ความเอมมี่
เออความเป็นเอมมี่
ฉันมาใหญ่นะ
เขามากฮะ
เบาเบาสีเบา
แล้ว แล้วเชื่อไหมคะเขาจะอยู่อย่างเงี้ยม้วนม้วนแล้วก็หันหน้าหนีแล้วเขินแล้วก็กลับห้องไปเลยอะไรเงี้ยคือแบบ เฮ้ยทำไมดีจังจนวันนางเป็นวันเขาดาวและเอมมี่ต้องอยู่คนเดียวแล้วรู้สึกเหงามากเรามีความรู้สึกว่านี่เราเป็นเอมมี่แม็กซิมฉันต้องอยู่คนเดียวจริงๆหรอคืออีกคนเขาก็ไปแต่งงานแล้วทำไมเราจะยังปิดกั้นตัวเองก็เลยบอกเขาว่าเธอเราหิว
หิวข้าว
หิวอะไร
ก็เลยว่าซื้อ เค เอฟ ซี มาให้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือไก่ซีกัน
<laughs>
ไก่ที่ไก่แซ่บ
แล้วปรากฏว่าแล้วปรากฏว่าเขาก็ปล่อยให้เอมมี่รอนะ
พี่ แล้วแบบ เขาไลน์มาตั้งแต่ห้าทุ่มอะครับพี่ผมก็เขาดาวอยู่ผมก็
เออ
ขยี้ตาแบบ
เออ ผมก็นั่งคิดว่า เขาคงจะไม่ได้คิดอะไรกับผมหรอกเพราะผมคนธรรมดาผมก็ไม่ได้คิดอะไรผมก็ปล่อย
เออ
ไปยันแบบว่าแปดโมงเช้าครับผมก็เลยกลับกลับมา
แล้วเรารอมาแปดโมงเช้า
รอ
ฮะ แล้วเค
แสดงว่าแสดงว่าแสดง
เอฟ ซีมาไหมไก่แซ่บไก่ทิพย์
ไม่
ว่าตอนนั้น
มาไหม
ไม่มีเค
ตอนนั้นแสดงว่าตอนนั้นเรายังหิวจริงหมายถึงหิว
เอฟซี
เค เอฟ ซี
หิว
เออ
ก็หิว เค เอฟ ซี เอ้ย
เออ
อ่าอ่าอ่าอ่ะแล้วพอได้มาคบกันเริ่มจากการ
อะไรคะอ่ะถอยหลังถอยหลังอ่ะ
อ่าพอได้มาคบกัน
พอเริ่มมาคบกันพอเริ่มแต่นี้แต่
อ่าเปิดใจกันตอนไหนเปิดใจมาคบกันตอนไหนตกลงกันตอนไหน
ไม่ใช่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพอมาคบกันเสร็จแล้วมันก็เริ่มมีข่าวในส่วนตัวฝั่งผู้ชายที่มาเยอะๆตรงนี้เราผ่านตรงนั้นมาได้ไงทั้งข่าว
ใช่ คือเริ่มเริ่มแรกเลยอะนะคะตอนที่เขามาตอนที่เขามาจีบเราเอมมี่ก็บอกเขาว่าเพราะเรารู้ว่าเขามีผู้หญิงอยู่หกคน อ่าฮะแต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าเป็นแฟนสักคนอ่าฮะเราก็เลยว่างั้นเอางี้งั้นไปจบกับทุกคนให้ได้ก่อน แล้วค่อยมาจีบเรา
อันนี้คือเงื่อนไขแรกเลยที่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เขาก็ไปจริงๆหายไป หายไปประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วกลับมาเขาก็โทรมาบอกว่า เขาจบจบหมดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอ่ะโอเค
ครับ
ในวันที่เราตั้งตัดสินใจจะคบกันจริงๆจะอยู่ด้วยกันแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งโทรมา
อืมที่อ้างว่าเป็น
ก็บอกว่า บอกว่าอ่าหนูก็เป็นเมียพี่เต๋าเหมือนกันนะคะ
อ่ะโทรมาหาเราอะนะ
อ่ะแล้วเราเรายังไง
โทรมาหาหนูเขาก็ถามว่าเอมมี่แม็กซิมหรือเปล่าก็บอกใช่ค่ะมีอะไรไหมบอกว่า
ช็อต feel ยังไง
ครับ
หนูก็เป็นเมียพี่เต๋าเหมือนกันนะคะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะฮะหนูก็บอก เหรอคะแล้วแล้วยังไงต่อคะจะคุยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าอ่าเขาเขาก็พูดเหมือนให้เราพยายามให้เอมมี่โกรธว่าตรงที่พี่นั่งอยู่อะหนูก็เช็คอินมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออใช่หนูก็บอกงั้นงั้นคุยกันไหมก็ให้เขาคุยกัน
ใช่ครับ
ก็สุดท้ายผู้หญิงก็มาขอโทษเอมมี่แล้วก็
ทุกวันนี้ครับคือพอน้องคนนั้นเขาเดือดร้อนครับเขาก็ติดต่อ message มาหามี่บอกมี่ช่วยหนูหน่อยได้ไหมหนูรถล้มหนูไม่มีเงินกินข้าวอะไรมี่ก็โอนให้
ทักมา อืม ก็โอนให้เขา
ทั้งทั้งที่เขาเขาว่ามี่ขนาดนั้นนะครับแต่ด้วยความที่มี่เขาดีครับพี่เขาก็เลยเลยโอนเงินให้ทุกวันนี้แบบ พอในหลายๆคอมเมนต์ที่ไม่ดีมาผู้หญิงคนนั้นนะครับ
เขาก็ออกไปปกป้องเอมมี่
เขาไปออกปกป้องครับ
จริงๆตอนนั้นเต๋าบอกกับเอมี่ยังไงบ้างเพราะว่าด้วยความที่ภาพเราดีมากแต่อยู่ดีคือมีคนมาอ้างว่าเป็นเมียเก่าเราบ้างให้ส่งค่าเลี้ยงตรงนั้นเราอธิบายเขาฟังยังไงให้เขาเชื่อใจ
ก็ก็ผมก็อธิบายอย่างที่เขาบอกว่าผมว่าเคลียร์เคลียร์ไปเคลียร์มาหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันมัน
คุยต่อหน้าเลย เขาก็มาบอกทีหลังว่าเคลียร์ได้ห้าแต่อีกหนึ่งไม่เคลียร์ <laughs> เคลียร์ไม่ได้
ครับ
อือหือก็
ตอนนี้คือหมดละ
ก็คือมันก็มีช่วงหนึ่งที่เขาทักมาบ่อยๆเราก็เห็นเราก็เลยชวนเขาว่ามาอยู่กับเอมมี่ไหม
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ไม่เขาก็บอกว่าเอมมี่ถามเขาว่ามาอยู่กับเอมมี่ไหมตอนนี้ทุกวันกินอยู่ยังไงมีงานทำไหม ใช่เขาก็บอกแล้วเขาก็พูดขึ้นมาคำนึงว่าหนูเป็นคนไม่ดีหนูเคยทำให้พี่เสียใจอะไรประมาณเนี้ยแล้วว่าพี่อย่าอย่าฝากชีวิตไว้ที่หนูเลยแล้วทุกวันนี้น้องเขาก็แบบไม่รู้ว่าจะมีคอมเมนต์อะไรที่ไม่ดีเขาก็ออกไปด่าให้เอมมี่เขาก็ปกป้องแทนซึ่งเอมมี่ก็เลยมองว่าหลายๆคนที่เห็นเอมมี่แรงๆอย่างเงี้ยอาจจะคิดว่าถ้าเป็นบางคนก็คงมึงนัดกับกูเลยไหมอีดอกตบกูเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อุ้ยขอโทษค่ะแต่เอมมี่ไม่ได้เป็นแบบนั้นคือเอมมี่กำลังจะบอกว่า
อ๋อไม่ใช่คือแค่แบบว่าพูดให้ฟังเฉยๆใช่
ใช่แค่แค่พูดให้ฟังคือตัวตนเอมมี่จริงๆคืออย่างที่บอกว่าทุกวันที่เขาอยู่กับเอมมี่เพราะเขาสงสารเขาบอกว่าไม่โกรธเลยเหรอก็ไม่รู้จะโกรธเขาทำไมเพราะคุณไม่ได้บอกเรา
อ่ะแล้ววันที่ขอแต่งงานเป็นยังไงบ้างทำไมเราถึงแบบว่าเห็นแผนแตก
วัน วัน
เห็นเพิ่งออกมาจากคุก
วันที่ออกเนี่ยอ๋อวันนั้นวันนั้นไป
นู่นเลยคนโน้นเลย
วันวันนั้นไปทำจิตอาสากับโกบอยและพี่แชมป์ เอส ดี เอฟ ครับพี่ไปมอบเครื่องดนตรีให้เลยครับแล้วผมว่าคิดไว้นานแล้วครับว่า มันถึงเวลาแล้วเพราะว่าเราคบกันมาสี่ปีมันถึงเวลาแบบว่าที่ผมจะขอเขาแต่งงานและผมเคยคิดไว้อะครับว่า ผมอยากให้ลูกอยู่ในวันพิเศษของเราทั้งคู่อะไรเงี้ยและน้องอะตอมอะครับเขาก็อายุขวบหนึ่งกับอีกห้าเดือนแล้วเขาสามารถถือดอกไม้ได้แล้วนะผมก็เลยถือวันดีที่ออกมาจากเรือนจำระนองครับเป็นวันขอแต่งงานครับโดยมีโกบอยกับพี่แชมป์ เอส ดี เอฟ อะครับเป็นคนวางแผนครับ
เอมมี่ว่ายังไงบ้างคิดว่าเราจะมีวันนี้ไหม
เราก็ตกใจเพราะ เพราะชีวิตเราไม่คิดว่า มันจะมีใครมาขอเราแต่งงานคือ ที่ผ่านมามัน มันเจอแต่เรื่องแบบไม่ดีเจอแต่ผู้ชายห่วยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบเราคบมาหมดแล้วทุกระดับ พอคบคนรวยมากๆห้ามนู่นห้ามนี่ไม่ให้เราทำนู่นทำนี่แต่ มัน เสียเงินไปเยอะมากแบบ ไม่ให้เราทำมันนั้นไม่ให้เราทำมันนี้แต่คุณไม่ได้ support เรา แต่พอมีเรื่องอะไรไม่เคยมีใครปกป้องเอมมี่ได้เหมือนเขา บางคนอาจจะบอกว่าเออชีวิตมันมันไม่มีหรอกเหมือนในละครแต่พี่ๆทุกคนเชื่อไหมว่า ถ้าวันหนึ่งมีใครเอาปืนมาจ่อเอมมี่ เขาเป็นคนเดียวที่ ที่กล้าเอาตัวรับลูกปืนแทนเอมมี่ได้ คือเขาเขาทำทุกอย่างให้เอมมี่ได้หมดซึ่งแบบ มันไม่เคยมีใครทำให้เอมมี่ขนาดนี้เอมมี่ไม่ได้ต้องการเงินหรืออะไรเลย แต่แค่ต้องการใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจเอมมี่ในทุกเรื่องและสามารถปกป้องเอมมี่ได้ตลอดเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมง
ทำยังไงทำให้เรามีความรู้สึกแบบนี้เอมมี่
มันก็มีแบบ อย่างที่บอกค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องคดีหรืออะไรก็แล้วแต่ คน คือมันฆ่าได้มันฆ่าแล้วอ่ะ คือมัน มีคนเอาปืนมาจ่อหัวเราอย่างเงี้ยมันก็จะต้องมีเขามีแค่เขาที่สามารถ เอาตัวมารับลูกปืนได้แต่กับคนอื่นมันไม่มีอ่ะนึกภาพไหมมันไม่มีเลยอ่ะมันมีเขาคนเดียวอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะอย่างตอนที่ขอแล้วมีการให้คำสัญญายังไง
ค่ะ
ให้คำสัญญาที่ขอแต่งงานอ่ะ
ขอแต่งงานกันให้ให้คำสัญญากันอะไรยังไงกัน
ตอนที่เขาขอแต่งงานเขาก็แค่พูดว่า มันถึงเวลาแล้ว
ใช่ครับ
ที่ ที่พ่อจะขอแม่แต่งงาน
ใช่เพราะว่าลูกโตแล้วผมอยากผมอยากให้ลูกอะครับอยู่ในงานแต่งของเราอะไรเงี้ยครับ
เพราะว่าลูกโตแล้ว อยากให้ อยากให้ลูกมีความสุขในวันที่เรามีความสุขด้วยแล้วก็
ใช่ครับ
เอ่อเหมือนกับอิจิอย่างเงี้ยค่ะลูกคนโตอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็โชคดีที่มีเต๋าคอยคอยสอนทุกอย่างเพราะเขาอยู่ในช่วงวัยรุ่น แล้ว ถามลูกลูกก็โอเคด้วยซึ่งเอมมี่มองว่า ถ้าวันนี้เอมมี่จะต้องแต่งงานกับใครถ้าลูกชายคนโตเอมมี่โอเค เอมมี่ก็จะโอเคด้วยและและอิจิรักเต๋า
แสดงว่าเต๋าก็ยอมตายแทนเอมมี่
ใช่ครับเพราะว่าเคยมีแบบพวกเพื่อนพี่น้องในกลุ่มเนี้ยครับ เขา เห็นหมดนะครับว่าผมอาจจะไปกับมี่ตลอดจะมีสองครั้งที่ผมไม่ได้ไปที่สอนอโคกคามที่เขาโดนว่าเป็นลมทิพย์อะครับ
แล้วก็ศาลพระโขนง
กับ แล้วก็ศาลพระโขนงตอนนั้นผมติดงานสำคัญที่ต้องดูงานให้กับพี่ต้นโกแก่ครับผมเลยไปไม่ได้แต่ทุกครั้งอะในช่วงเวลาสี่ปีที่เราอยู่ด้วยกันนะครับ ผมจะอยู่กับเขาตลอด แล้วก็มีน้องมาถามมาว่าเพราะอะไรผมก็บอกว่า ถ้ามีคนมาทำร้ายแม่หรือมาทำอะไรแม่อย่างเงี้ย เพื่อนที่อยู่ด้วยอย่างเงี้ยจะมีคนกล้ารับลูกปืนแทนแม่ไหมแต่ถ้าพ่ออยู่อะจะไม่มีใครทำอะไรแม่ได้อย่างเงี้ยครับ
ตรงนี้พี่ขออนุญาตก็คือเวลาตอนที่เราประกาศว่าเรามีข่าวดีแล้ว มันก็จะมีคอมเมนต์ว่าโทษนะเอมมี่ หลาย
หลายผัว
หลายผัวอีกแล้วอะไรเงี้ยตรงนี้เรารู้สึกยังไงกับ
คือด้วยความที่อาจจะเป็นอาจจะเป็นเพราะว่าเอมมี่มีลูกมาแล้วสามคนก็สามสามีแต่ซึ่งเอมมี่กำลังจะบอกว่าที่แต่งงานจริงๆ ครั้งแรกในชีวิตมีแค่คนเดียว สำหรับคนไทยอะค่ะมากกว่าหนึ่งก็คือเยอะแล้วแต่เอมมี่กำลังจะบอกว่ามันไม่ผิดหรอกที่ผู้หญิงจะมีสักกี่ผัวแต่เอมมี่กำลังจะบอกว่า คนที่เราแต่งงานด้วยแล้วคนที่เรา จะใช้ชีวิตอยู่กับเขาจริงๆอ่ะมันก็จะมีแค่คนเดียว การที่ เราคบกับใครคนใดคนหนึ่งอ่ะ มัน เราไม่รู้เลยว่าอนาคตในภายภาคหน้า มันจะสามารถมีความสุขแบบนี้ต่อไปได้อีกไหมแต่ณวันนี้เอมมี่มีความสุขกับคนนี้เขาตายแทนเอมมี่ได้เขาปกป้องเอมมี่ในทุกอย่าง แค่นี้มันก็พอแล้วไหมอ่ะมันไม่ต้องพูดหรอกว่ามีกี่ผัวเอาตัวคุณให้ดีก่อน ตัวคุณอ่ะมีมาแล้วกี่ผัวกี่เมียกว่าคุณจะมาจบกับคนนี้เอาแบบนี้ดีกว่าแต่คนที่จะดีกับคุณที่สุดและตายแทนคุณได้เนี่ยมันมีสักกี่คนชีวิตแบบในละครอ่ะมันมีไม่มากนักหรอก
คุกเข่าขอไปแล้วลง
มีวันที่เก้ามกราคมค่ะซึ่งจัดในวันเกิดของคุณแม่เอมี่เพราะว่าอยากให้คุณแม่มีมีความสุขในวันนั้นแล้วก็เอมี่ไม่ได้จัดวันเกิดให้คุณแม่นานมากแล้วก็เลยอยากจะถือโอกาสนั้นจัดงานวันเกิดให้คุณแม่ด้วย
จัดงานแต่งงานด้วยทีเดียวเลย
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นงานแต่งงานของเราด้วยเราแต่เอมมี่ก็บอกเลยนะคะว่าทุกคนก็ต้องคาดฝันว่าอ้อผัวเอมมี่ต้องรวยต้องมีสินสอดเยอะเอมมี่กำลังจะพูดเลยว่าไม่มีสินสอดแต่มีซองให้แม่เราที่ถือว่าเป็นค่าขอขมาขอโทษแม่ที่
ใช่ครับ ใช่
วันเนี้ย ลูกสามแล้วแต่ไม่เคยได้แต่งงานแต่วันเนี้ยมันคือครั้งแรกในชีวิตของลูกอยากจะขอขมาแม่แค่นั้นเองค่ะ
ผมผมก็แค่ผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งหน้าตาบ้านๆนะครับไม่หล่อไม่รวยที่แบบอยากจะดูแล แม่อะตอมให้ดีที่สุดดูแลลูกอะตอมแล้วก็น้องอิจิน้องเจหลิงเหมือนกับคนธรรมดาทั่วไปผู้ชายธรรมดาทั่วไปครับ
โอเค